สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกาญจนารักวิชา พยาบาลประจำศูนย์เลสิคโรงพยาบาล Praram 9 สำหรับท่านที่เข้ารับการแก้ไขค่าสายตา ด้วยวิธี PRK LASIK Femto หรือ SMILE มีข้อควรระวัง และข้อควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ
หลังทำเลสิคควรหลับพักผ่อนอย่างน้อย 4-6 ชั่วโมง งดใช้สายตา 24 ชั่วโมงหลังทำ เช่น งดเล่นโทรศัพท์ งดดูโทรทัศน์ และงดใช้คอมพิวเตอร์ หลังทำไม่บีบตาแรงๆ หรือขยี้ตา โดยเฉพาะผู้ที่รับการทำเลสิคควรระวังถึง 1 เดือน ให้ปิดฝาครอบตานอนอย่างน้อย 7-14 วัน เพื่อป้องกันมือขยี้ตาโดยไม่รู้ตัวขณะหลับ อาจมีอาการตาแดง เคืองตา และน้ำตาไหลได้ แนะนำให้ใช้ทิชชู่ซับเบาๆ บริเวณนอกฝาครอบตา ห้ามล้างหน้า 7-14 วัน แนะนำให้ใช้ทิชชู่เปียกหรือผ้าชุบน้ำบิดหมาดๆ เช็ดใบหน้า โดยหลีกเลี่ยงบริเวณรอบดวงตา ส่วนบริเวณดวงตาให้เช็ดตามคำแนะนำการเช็ดตาหลังผ่าตัด ในระหว่างนี้ควรงดใช้ครีมหรือเครื่องสำอางบริเวณรอบดวงตาด้วย เพื่อลดโอกาสเกิดการติดเชื้อ ควรนอนหงายสระผม และใช้พลาสติกบังตาไว้เพื่อป้องกันน้ำกระเด็นเข้าตา งดออกกำลังกาย 7-14 วันเพื่อไม่ให้เหงื่อเข้าตา งดว่ายน้ำหรือกีฬาทางน้ำอย่างน้อย 2 สัปดาห์ถึง 1 เดือน งดการดำน้ำลึกอย่างน้อย 1-3 เดือน หากออกข้างนอกหรือทำกิจกรรมกลางแดด ควรสวมแว่นกันแดดอย่างน้อย 3 เดือนเพื่อป้องกันแสง UV
ยาที่ให้กลับบ้าน ได้แก่ ยาฆ่าเชื้อ ให้หยอด 4 เวลา เช้า กลางวัน เย็น และก่อนเข้านอน น้ำตาเทียม ให้หยอดทุก 1 ชั่วโมง เนื่องจากหลังทำตาจะแห้งมากขึ้น และน้ำตาเทียมยังช่วยในการหายของแผลผ่าตัดอีกด้วย ยาแก้ปวด หากมีอาการปวด แนะนำให้ทานยาแก้ปวด โดยห่างกันในแต่ละครั้งอย่างน้อย 4-6 ชั่วโมง ยานอนหลับ แนะนำให้ใช้ในคืนแรก เพื่อให้นอนหลับพักผ่อนได้มากที่สุด
ค่ะสำหรับการดูแลเหล่านี้มีความสำคัญอย่างมากนะคะ ช่วยลดโอกาสการติดเชื้อ และทำให้กระจกตาใส และภาพคมชัดอีกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ